ครับเรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันนะครับก็คือเรื่องของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับซึ่งในจีนเนี่ยเรียกว่าก้วนหินนะครับหรือว่าในญี่ปุ่นเรียกว่าคันนอนนะครับนะ คราวนี้พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยอวะแปลว่าลงโลกิตะแปลว่ามอง อีศวรแปลว่าผู้เป็นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแปลตรงตัวเนี่ยแปลว่า พระโพธิสัตว์ผู้มองลง มองลงยังอะไรครับมองลงยังโลกเบื้องล่างด้วยความกรุณานะครับต้องบอกว่าเนื่องจากในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคแห่งความทุกข์นะครับงั้นความทุกข์เนี่ยคนต้องการที่จะ ต้องการพระโพธิสัตว์ผู้ช่วยช่วยเหลือคนให้พ้นจากความทุกข์ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับพระโพธิสัตว์แห่งความกรุณาจึงกลายเป็นพระโพธิสัตว์ที่สำคัญที่สุดนะครับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรจึงเป็นพระโพธิสัตว์ประจำกับปัจจุบันประจำยุคปัจจุบันนะครับโอเคคราวนี้ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรมีภาคต่างๆจำนวนมากนะครับนะฮะอย่างที่ว่าไปว่าเนื่องจากเป็นพระโพธิสัตว์ประจำกับปัจจุบันประจำยุคปัจจุบันเนี่ยทำให้พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรได้รับการนับถืออย่างมาก นะครับถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการนับถือมากที่สุดในพุทธศาสนามหายานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะพระองค์จึงมีภาคปรากฏจำนวนมากนะครับนะฮะภาคปรากฏแรกก็คือเป็นผู้ถือดอกบัวปัทมะนะครับจะมีชื่อนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีคือพระโลกนาถหรือพระปัทมปาณี นะครับ นอกจากนี้ยังมีความกรุณาและช่วยเหลือคนนะครับอย่างเช่นภาคของพระเอกทศมุขหรือพระโพธิสัตว์สิบเอ็ดเศียรนะฮะหรือว่าสหัสคุตสหัสเนตรพระโพธิสัตว์ผู้มีพันตาพันกรนะครับในเมืองจีนเนี่ยนะฮะพระโพธิสัตว์ที่เป็นเพศหญิงที่เรียกว่ากวนอินหรือกวนอิมเนี่ยก็เป็นภาคของความกรุณาและช่วยเหลือคนทั้งสิ้น นะครับภาคที่สามคือในขณะเดียวกันเองพระองค์ก็ทรงเป็นนักบวชแล้วก็ชอบอยู่ที่สันโดษนะครับนะฮะอย่างเช่นชฎามกุฎโลเกศวนสทักษรีหรือสีภูตระเกโลกนาถนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปนะครับนอกจากนี้พระองค์ยังเป็นผู้ที่ประทานความหลุดพ้นให้นะฮะพระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่าพระอโมฆบาทโลเกศวรก็เป็นภาคหนึ่งของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแต่เน้นการถือบ่วงบาตรเพื่อช่วยเหลือคน ดึงวิญญาณคนให้พ้นจากกิเลสและดึงเข้าสู่นิพพานนะครับนะฮะ ตอนที่ห้านะครับใน ภาคปรากฏแบบที่ห้าคือผู้ดุจกลืนพระศิวะพระพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับพระศิวะมากบางทีก็แสดงพระองค์ประหนึ่งพระศิวะก็ได้นะครับ นะครับในที่สุดพระองค์ก็นะภาคปรากฏสุดท้ายคือพระองค์เป็นผู้ที่เหมือนปุรุษะเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้สร้างจักรวาลนะครับแล้วก็เปล่ง เอาเทพเจ้าต่างๆทั้งหมดในจักรวาลนี้ออกมานะครับประหนึ่งปุรุษะหรือว่าเทพพระปรมัตตมันแห่งศาสนาฮินดูผู้สร้างจักรวาลครับโอเคเรามาดูภาคแรกก่อนนะครับอวโลกิเตศวรผู้ถือดอกบัวนะครับนะฮะมีชื่อว่าพระปัทมปาณิหรือพระโลกนาถนะครับถือเป็นปางพื้นฐานที่สุดของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร นะครับพระองค์ นะครับนะฮะบนพระเศียรมีอมิตภะบนมวยผมนะครับพระหัตถ์ขวา แสดงปางประทานพร ส่วนพระหัตถ์ซ้าย ถือดอกบัวหลวงหรือว่ามีสันสกฤตคำสันสกฤตเรียกว่าดอกบัวปัทมะนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์พื้นฐานของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรดอกบัวปัทมะมีลักษณะเป็นดอกไม้กลมๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วในศิลปะปาลาจะเห็น ทางด้านบนนะครับเหมือนจะบอกว่าไงจะเหมือนดอกทานตะวันได้ไหมเนี่ยนะฮะแต่ว่าเอางี้แล้วกันถ้าเห็นดอกไม้กลมๆอย่างเงี้ยก็รู้เลยว่าเป็นดอกบัวปัทมะนะครับโอเคคราวนี้ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยนะครับเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความกรุณาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี อะไรครับจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับคราวนี้คนที่ตกทุกข์ได้ยากในในจักรวาลเนี่ยมีเป็นจำนวนมากและเป็นเกิดความทุกข์ได้ยากไปพร้อมๆกันนะครับพระองค์จึงเนรมิตพระหัตถ์และก็พระเศียรจำนวนมากเพื่อช่วยเหลือคนนะฮะให้พ้นจากความทุกข์เนี่ยได้พร้อมๆกันหลายคนนะครับนะเออภาคแรกที่เราจะอยากจะคุยกันคือพระเอกทศมุขหรือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสิบเอ็ดเศียรนะครับนะอย่างเช่นในศิลปะทิเบตที่ท่านเห็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะเราจะเห็นว่าแถวล่างมีสามเศียรแถวกลางนะครับสามนะครับแถวบนมีสามรวมเป็นเก้าเลยนะครับหน้าที่สิบเป็นหน้านะครับสีน้ำเงินอันนี้เป็นรูปไหยครีบหรือว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพักดุร้ายนะครับส่วนด้านบนสุดเป็นสิ่งของพระมิตรภะเองมีหัวสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือครบแล้วนะครับสิบเอ็ดเศียรนะครับ อวโลกิเตศวรสิบเอ็ดเศียรคือสามารถมองไปได้ทั้งสิบเอ็ดทิศนะครับต้องบอกว่าทิศหรือว่าทิศในจักรวาลเนี่ยมีสิบเอ็ดทิศนะครับคือทิศปกติแปดทิศนะครับทิศเบื้องบนเก้าทิศเบื้องกลางสิบและทิศเบื้องล่างเป็นสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศในจักรวาลมีสิบเอ็ดทิศนะครับในขณะที่พระมิตรภะเป็นเป็นเทพเจ้าประจำทิศเบื้องบนนะครับส่วนไหยครีบเป็นภาพปรากฏของอวโลกิเตศวรประจำทิศเบื้องล่างนะครับนะมีหน้าตาดุร้ายก็เพื่อโปรดสัตว์ในนรกนะครับเพราะฉะนั้นอวโลกิเตศวรที่มีสิบเอ็ดเศียรเนี่ยนะครับเอกทศมุขเนี่ยจึงเป็นพระพระพุทธเจ้าเป็นเป็นพระโพธิสัตว์ผู้มองไปได้ทั้งสิบเอ็ดทิศแล้วช่วยเหลือคนไปทั้งสิบเอ็ดทิศไปพร้อมกันนะครับในภาพกลางเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเอกทศมุขที่ปรากฏในศิลปะจีนและญี่ปุ่นนะครับนะ จะแสดงพระพระพักสิบเอ็ดเนี่ยนะครับโผล่ออกมาเป็นเล็กๆเต็มไปหมดเลยแต่ว่าจะเรียงพระเศียรเนี่ยแตกต่างไปจากศิลปะทิเบตนะครับนะส่วน นะครับอีกภาพหนึ่งนะครับในเมื่อคนนะครับมีความทุกข์ไปพร้อมกันพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรก็บันดาลพระหัตถ์เนี่ยออกมาเป็นพันพระหัตถ์นะครับในพระหัตถ์หนึ่งมีตาอยู่ข้างหนึ่งก็เลยเรียกว่าสหัสพุทธศาสเนตร นะฮะผู้ชายแปลว่ากรแปลว่ามือเนตรแปลว่าตา สหัสสะแปลว่าพัน นะครับพระองค์ทรงมีพัน กรนะทรงมีพันเนตรเพื่อช่วยจะได้มองแล้วก็ช่วยเหลือคนพันคนไปได้พร้อมกันในคราวเดียว นะครับ นะฮะมีตำนานตำนานหนึ่งบอกว่าครั้งหนึ่งพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยทรงเศร้าโศกเสียใจมากที่คนเนี่ยได้รับความทุกข์ยากนะครับพระเศียรของพระองค์เนี่ยระเบิดออกเป็นเสียงๆนะครับด้วยความทุกข์ยากด้วยความสงสารคนที่กำลังทุกข์ยากพระอมิตาภะได้รวบรวมเศียรที่ระเบิดออกนั้นนะครับมารวบรวมกันจนกลายเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสิบเอ็ดเศียรอันนี้ก็เป็นตำนานหนึ่งที่พยายามจะอธิบายว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้มีความกรุณาอย่างสูงสุดนะครับแล้วก็ทรง นะฮะมองไปได้ทั้งสิบเอ็ดทิศเพื่อช่วยเหลือคนทั้งสิบเอ็ดทิศไปพร้อมกันนะครับคราวนี้ในศิลปะจีนนะครับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่เน้นความกรุณาเนี่ยแสดงออกเป็นเพศหญิงนะครับเรียกว่ากวนยินในภาษาจีนกลางหรือกวนอิมในภาษาแต้จิ๋วนะในจีนใต้ นะครับเอ่อ กวนยินนะครับในศิลปะจีนเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นเพศหญิงตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งเป็นต้นมาเท่านั้นเองก่อนหน้าเป็นเพศชาย นะครับนะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเป็นเพศหญิงแล้วก็ยังคงไม่มีหน้าอกนะครับไม่มีหน้าอกผู้หญิงซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นเพศชายมาก่อน นะครับ ในวัฒนธรรมจีนมองว่าก้นยินเนี่ยเอ่อถ้าแสดงความเป็นเพศหญิงเนี่ยจะเข้ากับความกรุณาได้ดีกว่าเพศชายนะครับจึงเปลี่ยนเป็นเพศหญิงนะครับนะฮะแล้วก็ เอ่อพระพระนางเนี่ย relate กับมีความสัมพันธ์กับความกรุณาแล้วก็การประทานบุตรด้วยเหตุนี้เนี่ยพระนางจึงแวดล้อมไปด้วยเด็กนะครับแล้วก็ถือบางทีอุ้มเด็กอยู่ในมือด้วยซ้ำนะครับ นะ ต้องบอกว่ามันมีตำนานพื้นเมืองตำนานหนึ่งคือตำนานของเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านนะครับซึ่งต่อมาเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านเนี่ยได้ยกถูกยกขึ้นมาเป็นอวตารหนึ่งของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยบางทีแล้วก็ไปผูกกับตำนานพื้นเมืองคือตำนานของพระนางเมี่ยวซ่านนะครับนะ โอเคคราวนี้เนี่ยลักษณะทางประติมาลักษณะเป็นยังไงนะครับอย่างแรกก็คือนุ่งผ้าสีขาวซึ่งแสดงความบริสุทธิ์นะครับนะถือหม้อน้ำนะครับซึ่งตอนนี้หม้อน้ำได้กลายเป็นแจกันซึ่งมีกิ่งหลิวไปแล้วนะครับแล้วก็มักพระองค์มักจะแสดงว่าประทับอยู่บนเกาะนะครับต้องบอกว่าประติมาวิทยาดั้งเดิมของอินเดียเนี่ยอวโลกิเตศวรถึงแม้ชอบช่วยเหลือคนแต่ว่าไม่ชอบที่จะจ้อแจ้กับคนนะครับพระองค์มักจะหลีกนะครับไปประทับอยู่ในที่สันโดษอยู่ในภูเขาหรืออยู่ในเกาะนะครับซึ่งชื่อว่าโปตลา นะครับ คราวนี้เมืองจีนเนี่ยได้สมมุติเกาะเกาะหนึ่งทางทะเลจีนใต้ทางตอนใต้ของจีนนะครับนะฮะ นะฮะทางตอนตอนใต้ของจีนเนี่ยว่าเป็นเกาะที่ประทับของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งพระนางนะฮะก้นยินเนี่ยก็จะประทับอยู่นะครับอยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลหรือมีความเกี่ยวข้องกับทะเลนะครับ เสมอเสมอ ครับ เรื่องที่สามที่เราจะคุยกันคืออวโลกิเตศวรเนี่ยก็แสดงความเป็นนักบวชเสมอๆเลยนะครับ ในศิลปะอินเดียเรามีภาคภาคหนึ่งคือ พระชฎามกุฎโลเกศวร นะครับทำเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กร นะครับแล้วก็ถือของนักบวชทั้งหมดเลยนะครับโอเคคราวนี้สี่กรเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างสองกรหลักเนี่ยแสดงการประทานพรและถือดอกบัวปัทมะเหมือนกับพระโลกนาถแต่เพิ่มอีกสองกรก็มาถือของนักบวชก็คือรูปประคำมือหนึ่งและหม้อน้ำอีกมือหนึ่งนะครับ คราวนี้ในศิลปะขอมเนี่ยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรถือของนักบวชทั้งสี่กรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปประคำหม้อน้ำคัมภีร์นะครับแล้วก็มีกรหนึ่งถือดอกบัวนะครับ นะครับในอีกภาพหนึ่งเนี่ยพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงทำสมาธิอย่างสงบเงียบนะครับกับมนต์ของพระองค์เองนะครับมนต์ของพระองค์เองเนี่ยนะครับเรียกว่ามนต์หกพยางค์นะครับหรือสัทธักษรนะครับ สัตว์ในแปลว่าหกนะครับอักษรคือพยางค์นะครับมนต์ของพระองค์คือโอมมณีปัตเมภูมินะครับ โอมมณีปัตเมภูมิเป็นหกพยางค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมนต์ของพระองค์นะครับจึงมีชื่อชื่อหนึ่งว่ามนต์หกพยางค์หรือสัทธักษรนะครับสัทธักสระนะ ต่อมานะครับเมื่อพระองค์ทรงทำสมาธิกับมนต์ของพระองค์เองพระองค์จึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพระสัทธักสรีโลเกศวรพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรผู้เป็นเจ้าแห่งมนต์หกพยางค์ทันไหมครับ นะครับคราวนี้ปฏิมานวิทยาของพระโพธิสัตว์สัทธักสรีก็คือทำเป็นอวโลกิเตศวรนะครับยกมือขึ้นแสดงความเคารพมนต์ของพระองค์เองนะครับยกมือขึ้นไหว้นะครับระหว่างอกนะครับมืออีกสองข้างข้างหนึ่งถือลูกประคำเพื่อนับ ในขณะที่ทำสมาธิอีกข้างหนึ่งถือดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์นะครับปางนี้ปรากฏปรากฏขึ้นในอินเดียก่อนนะครับแต่ว่าต่อมาได้รับความนิยมมากในทิเบตนะครับบางทีแล้วในศิลปะทิเบตเนี่ยมือที่ยกขึ้นขึ้นไหว้เนี่ยบางทีก็จะมี บางทีก็จะมีเอ่อแก้วมณีจินดามณีอยู่ในพระหัตถ์ด้วยนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยนะครับแม้ว่าพระองค์จะชอบช่วยเหลือคนแต่ว่าพระองค์เองเนี่ยก็มักจะปลีกตัวไปในประทับอยู่ในที่สันโดษตามคัมภีร์อินเดียเนี่ยนะครับพระองค์บอกว่าคัมภีร์บอกว่าพระองค์เป็นนักบวชเพราะฉะนั้นชอบอยู่ในที่สันโดษนะครับและที่ประทับของพระองค์เนี่ยชื่อว่าเกาะหรือว่าเขาโปตลกะ นะครับนะหรือว่าโปตลานะครับและในศิลปะปาละบางทีแล้วก็ทำรูปพระองค์เนี่ยประทับอยู่ในถ้ำนะครับประทับอยู่ในถ้ำนะครับเห็นว่าเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรถือดอกบัวปัทมะแต่ว่าอยู่ในถ้ำนะครับอันนี้มีชื่อโดยเฉพาะว่าพระศรีโปตลเกโลกนาถพระผู้เป็นที่พึ่งแห่งโลกผู้ประทับอยู่ในเขาศรีโปตลกะนะครับนะคราวนี้ในศิลปะจีนญี่ปุ่นนะครับหรือว่าทิเบตเนี่ยนะครับเออต้องบอกนิดนึงว่าโปตลาเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าเออมันเป็นถ้ำหรือเป็นเกาะหรือเป็นภูเขาพวกนี้คือที่สันโดษนะครับแต่ว่าในศิลปะต่างๆจะตีความมันไปศิลปะปาละตีความว่าเป็นถ้ำแต่ศิลปะจีนญี่ปุ่นนะครับหรือทิเบตเนี่ยตีความว่าเป็นเกาะ นะครับในศิลปะจีนหรือทิเบตหรือว่าตรงกลางเนี่ยเป็นศิลปะเกาหลี นะครับนะ ไม่ใช่เป็นสมัยโกเรียวนะครับเอ่อพระโพธิสัตว์เนี่ยประทับอยู่อย่างสันโดษนะครับนั่งไขว่ห้างอยู่บนโขดหินนะครับนะอยู่คนเดียวนะครับนะฮะบางทีแล้วก็อยู่กับสายน้ำและดวงจันทร์นะครับที่เงียบสงบเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีภาคนี้ก็จะเราจะเรียกกันว่าพระอวโลกิเตศวรแห่งสายน้ำและดวงจันทร์นะครับนะในศิลปะทิเบตบางทีแล้วถ้าเห็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประทับอยู่บนเกาะก็ขอให้รู้เลยว่านี่คือเกาะโปตลากลางทะเลนะครับ